สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายบุ๋มพามาดูน้ำตก สวยบ่จ้า น้ำห้วยเด้อจ้า ไหลมาแต่เทิงพู้นจ้ะพี่น้อง ตกลงมาจังซี่เลยพี่น้อง งามบ่ งามบ่ งามบ่จ้า นี่ เหมือนเพิ่นสิมีสองทอดเด้อจ้า ลงไปอีกชั้นหนึ่งจ้า ไปดูน้ำนะจ้า ฝนตกหลายก็เลยมีน้ำตกสวยๆ ให้เบิ่งนะพี่น้อง คือว่าน่าเล่นบ่พี่น้อง สวยงามคักเนาะพี่น้องเนาะ ยายบุ๋มจะพาย่างเลาะเล่นนะพี่น้อง ย่างก็เบิ่งน้ำตกก็สิเป็นประมาณนี้เลยจ้ะ ฮิมห้วยฮิมฮ่องไปเลยพี่น้อง จังซี้ล่ะจ้า ก็สวยงาม แต่ก้อนหินนะพี่น้อง ยายบุ๋มมาย่างเล่น พาเลาะห้วย มื้อนี้เบิ่งน้ำตกเด้อจ้า ไป ย่างมานี่พี่น้อง โอ้ย ย่างทางก้อนหิน อาจสิขรุขระแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้อง หน่อไม้ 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 เบิ่งดู เบิ่งดูหน่อไม้ โผล่ขึ้นมาได้จังใดจ้า พี่น้อง เบิ่งดู โผล่มากลางปูนเลยจ้ะ พอดีเลย ไอ้ที่ปูปูนไว้นี่ทะลุทะลวงหมดเลยจ้ะ นี่กอหน่อไม้ ขึ้นต้นนี้หน่อน้อยๆ ก็หลายหลายพุ้นนะ กำลังสิโผล่ขึ้นจ้า เบิ่งเด้อจ้ะ ต้นนี้แฮ่งน่าพิสดารพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ก็สิมีแบบป่าธรรมดาล่ะจ้ะ ป่าฮิมห้วย ป่าน้ำตกหน่อไม้แบบปกติเฮาเลย บริเวณที่ยายบุ๋มมาย่างเลาะเล่นเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นคือเก่าล่ะพี่น้อง ย่างเลาะเล่นนำฮั้วนำสวน เบิ่งชมนกชมไม้ต้นไม้ไปจั่งซั้น ลูกก็เล่นน้ำอยู่หั่น มานั่งเฝ้าลูกเล่นน้ำพี่น้อง เอาน้ำมาพร้อมเด้อจ้ะ พาไปเบิ่งดอกไม้ สับปะรดสีสวยไหมคะ นี่เลย ว้าว กำลังออกดอกเลยพี่น้อง สวยๆ งามๆ เลย สวยๆ พี่น้อง นี่มีดอกไม้สวยๆ ด้วยนะจ๊ะ ตรงนั้นก็สิเป็นป่าสวยงามเลยพี่น้องเลย ว้าว สวยพี่น้องสวย บัวตองสวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ ออกดอกเต็มเลย กำลังงามเลยนะคะ ดอกสีเหลืองๆ สวยๆ งามเลยค่ะ